ไมล์น้อยนะคะ วิ่งไปแค่ 54,090 โลเท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้เดิมๆแบบนี้เลย เบาะนะคะของเขาก็จะเป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ เบาะนุ่มสบายโฉมหน้ารถปี 2017 นะคะ ก็จะเป็นโฉมใหม่แบบนี้แล้ว ดูห้องสัมภาระนะคะ โหไม่เบาเลย ให้มาเยอะมากนะคะ ห้องสัมภาระนะคะ รวมถึงแบบ ตะขอเกี่ยวตรงนี้มีมาให้ถึง 4 ตัวเลยนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ กดปุ่มแล้วก็พับลงไปได้ตรงนี้นะ มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาได้นะคะ เรามีรถคุณภาพดีคุณภาพพรีเมียมนะคะ ที่นี่ทุกวันเลยนะคะ เปิดกันทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลย ใครสะดวกแวะมาได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่อยู่ไกลและกำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ เข้ามาเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์บอกพลอยก็ได้นะคะ อยากดูคันไหนเพิ่มเติม เดี๋ยวไปทำการบ้านมาให้ เดี๋ยวไปดูมาให้นะจ๊ะสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวจะ พาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็พลอยเข้ามานั่งด้านในสตาร์ทรถแล้วนะคะ แล้วก็เปิดแอร์นะคะ เพื่อจะทำการรีวิวว่ามันเย็นหรือไม่เย็นยังไงนะคะ จะได้แบบว่าเตรียมรถให้ลูกค้าได้สำหรับคันนี้นะคะก็ เร่งแอร์ได้อย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ใช้งานง่ายๆค่ะ เป็นรถรองรับการใช้งานนะคะ คันนี้ก็แอร์เย็นฉ่ำนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นถุงลมนิรภัย SRS นะคะ แอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็น Yaris E นะคะ เครื่อง 1,200 cc ที่ไมล์น้อยนะคะ วิ่งไปแค่ 54,090 โลเท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะมีโหมดต่างๆให้นะคะ นี่ช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ ยังมีตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ทูนหาช่อง FM AM นะคะ นี่ช่องเสียบสาย AUX USB นะคะ พร้อมใช้งานอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แอร์ก็ปรับได้ง่ายๆเลยนะคะ ทิศทางแรงลมอุณหภูมินะคะ ตรงนี้ค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีนี่เลยนะคะ ที่วางแก้วให้ถึง 2 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายๆ ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ เก๊ะใส่ของนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่พวกเอกสารสำคัญต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ ก็พร้อมใช้งานตรงนี้ ด้านบนค่ะมีไฟนะคะส่องสว่างเปิดได้ซ้ายและขวาแบบนี้เลยเป็นไฟส้มนะคะ ม่านบังแดดนะคะ ก็ไซส์กำลังดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ด้านข้างนะคะมี SRS Airbag ด้วยทุกคนนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย อันนี้ดีจริงๆนะคะ เดี๋ยวพลอยส่องให้ดู นะคะ ไม่ทราบว่าเห็นกันไหมนี่เลยนะจ๊ะโอเคแล้วก็ จะมีในส่วนของเบาะนะคะของเขาก็จะเป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ เบาะนุ่มสบาย เบาะไม่หนาจนเกินไปและไม่บางจนเกินไปนะคะ ที่พักแขนตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะ เปิดขึ้นมาก็จะมีเก๊ะใส่ของตรงนี้ให้นะคะ นี่ก็จะมีไฟกลางเก๋งให้ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ภายในก็กลิ่นยังสดชื่นอยู่นะคะ เพดานแล้วก็interior ด้านในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะก็เป็นเบาะนะคะ ลายผ้าแบบนี้สีน้ำเงิน นะคะ เป็นเบาะพรมนุ่มๆนะคะ สบายนะคะ ในส่วนของกระจกค่ะ กระจกของเขาก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ นี่ แล้วก็ล็อกประตูออโต้นะคะ พร้อมใช้งานกันตรงนี้ ก็ พร้อมใช้งานปกตินะคะ อันนี้พลอยเช็คให้แล้วเบื้องต้นนะคะ ช่องแอร์ด้านข้างดีไซน์นะคะ เป็นรูปแบบปีกนกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางก็เป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ คันนี้นะคะก็เป็นรถนะคะ Toyota Yaris E นะคะ เป็นเครื่อง 1,200 cc นะคะ ปี 2017 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 50,000 กว่าโล เท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้เดิมๆเลยนะสำหรับใครตามหารถเครื่อง 1,200 ขับสบายๆ ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ก็ราคาจบสดนะคะที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง 6,876 บาท สูงสุดได้ถึง 84 งวด 7 ปีเลยนะคะ ใครที่มีรายได้ 13,000 ขึ้นไปก็ออกคันนี้คนเดียวได้นะจ๊ะ ไม่มีปัญหาเลยนะ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องอยู่เครื่องก็เงียบมากนะคะโฉมหน้ารถปี 2017 นะคะ ก็จะเป็นโฉมใหม่แบบนี้แล้วนะคะ ไฟหน้าใสกิ้งเลยนะคะ กระจังหน้าโฉมใหม่สวยๆเลยนะ คันนี้ค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ ยางใหม่ดันลอปนะคะ ด้านข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กันสาดพร้อมใช้งาน มือจับสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านหลังของเขานะคะนี่ นะคะ ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะคะ ถูกใจใครก็กดไลค์ให้พลอยด้วยนะ นะคะอ่ะโอเค เปิดขึ้นมานะคะ ดูห้องสัมภาระนะคะโหไม่เบาเลย ให้มาเยอะมากนะคะห้องสัมภาระนะคะ รวมถึงแบบ ตะขอเกี่ยวตรงนี้มีมาให้ถึง 4 ตัวเลยนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ กดปุ่มแล้วก็พับลงไปได้ตรงนี้นะ นี่นะคะ โอเคนะคะน็อตเดิมทุกอย่างเดิมๆให้หมดเลยนะคะคันนี้ราคาพิเศษจบสดเพียง 399,000 บาท หรือใครอยากจะผ่อนกับเรายาวๆสูงสุด 7